ต่อมานะครับก็จะเป็นฟังก์ชัน number format นะครับ number อ่าฟังก์ชัน number format เนี่ยนะครับโครงสร้างนะครับก็จะเป็นอ่า number format นะครับตัวเลขนะครับที่เราต้องการจะจัด format นะครับ แล้วก็ number format นะครับแล้วก็ตัวเลขนะครับที่เราจะต้องการจัด format นะครับ แล้วก็จำนวนหลักนะครับว่าเราเนี่ยจะให้มันมีหลักทศนิยมกี่หลักนะครับผม อ่าไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ผมก็จะสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับหนึ่งตัวนะครับชื่อว่า num หนึ่งนะครับ มีค่าเป็นเท่าไหร่ดี เป็น เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับอ่าเจ็ดพันเก้าร้อย echo ออกมาดูนะครับ ก็จะเป็น echo num หนึ่งนะครับ ดูผลลัพธ์นะครับ เราก็จะเป็นเจ็ดพันที่นี่เนี่ยนะครับ ผมต้องการเนี่ยนะครับ ให้มันจัด format นะครับ ก็คือให้มันเป็นแบบทศนิยมเนี่ยนะครับสองหลักใช่ไหมครับ ผมก็จะใช้วิธีนี้นะครับ ก็คือจะใช้เป็นฟังก์ชัน number format นะครับ แล้วก็ num หนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยจำนวนนะครับ ที่เราต้องการให้มันจัด format ครับ ผมจะให้มันเป็นทศนิยมสองหลักใช่ไหมผมก็ใส่เลขสองเข้าไปแล้วนะครับ อ่าทีนี้ echo มันออกมานะครับ echo ออกมานะครับ ก็จะเป็นทศนิยมสองหลักนะครับ อ่า ผมลืม echo br นะครับตึ๊กอ่าไปดูผลลัพธ์กัน นี่ครับก็จะได้เป็นอ่าทศนิยมสองหลักออกมาแล้วนะครับผม อ่าหรือว่าผมต้องการอ่าให้มันเป็นเลขสามใช่ไหมครับ ผมก็ใส่เลขสามลงไปนะครับ ก็คือให้มันเป็นทศนิยมสามหลักนั่นเองครับอ่าเราก็มาดูครับ มันก็จะได้เป็นสามหลักขึ้นมาแบบนี้นะครับผม